บริษัทจู๋จี๋ร่ำรวยจำกัดโดยผู้บริหารเพื่อนซี้ ศิริลัคณาเอียดวิจิตร์ ธนัชชา โสมเกตริน และชาคริต เอียดวิจิตร์ จัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งร้านตำจู๋จี๋ เปิดความแซ่บสะท้านเมือง พร้อมเปิดตัวแบรนด์จู๋จี๋ และร้านตำจู๋จี๋สาขาปั๊มปตท.ศรีนครินทร์ร่มเกล้าขาเข้าเมือง อย่างเป็นทางการ ภายใต้คอนเซปต์เพราะการกินคือความสุข ประเดิมความจัดจ้านด้วยการชวนสองเพื่อนซี้จีน่าเดอะเฟสและน้ำตาลชลิตา มาจู๋จี๋เปิดความแซ่บสะท้านเมือง ควงสากประลองฝีมือตำส้มตำเด็ดสะท้านบันลือโลก พร้อมด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษนักข่าวเพจรีวิว ที่มาร่วมสนุกสนานมากมาย โดยมีโบกัสซุปตานักข่าวบันเทิงสุดปัง รับหน้าที่พิธีกรสุดแซ่บเวอร์ ณ ร้านตำจู๋จี๋ สาขาปั๊มปตท.ศรีนครินทร์ร่มเกล้าขาเข้าเมือง
ค่ะ ก็ถือเป็นวันที่ดีนะคะที่จะเริ่มต้น ซึ่งวันนี้เราก็เปิดบริษัทด้วยชื่อว่าจู๋จี๋ร่ำรวยจำกัด แล้วก็เปิดร้านตำจู๋จี๋นะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะอ่ะพี่บอลยังไงบ้างคะวันนี้ถือ
ก็วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะเป็นวันที่แบบความแซ่บจะมาเยือนกับคนไทยทั้งประเทศนะคะ ก็ยังไงก็ฝากร้านตำจู๋จี๋ด้วยสำหรับคนที่ชอบอ่าเมนูส้มตำยำย่างเมนูอาหารอีสานที่แบบสะอาดปลอดภัยแล้วก็บรรยากาศดีก็คือมาที่ร้านตำจู๋จี๋ได้เลย
กว่าจะเป็นร้านตำจู๋จี๋นี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานไม่นาน
ก็ ไม่นานค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วเราก็ได้สัมผัสกับธุรกิจอาหารอยู่แล้วอะค่ะก็เลยทำให้แบบใช้เวลาไม่นานแต่ว่าเวลาในการศึกษาสูตรเงี้ยก็ใช้เวลาเหมือนกันเพื่อให้สูตรที่แบบมันตรงใจผู้บริโภคอะไรเงี้ยที่สุดใช่
เห็นว่าในเรื่องของการตลาดของตำจู๋จี๋มีเรื่องของ
ค่ะ
music
เมนู
Music Marketing ใช่ค่ะใช่ค่ะ
marketing ด้วย
ตอนนี้มีร้องไกด์ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ตามหานักร้องที่จะมาถ่ายทอด เพราะว่าต่อไปถ้ามีแบบเหมือนพวก chain ต่างๆ คือหมายถึงว่าพวกสาขาต่างๆเนี่ยค่ะ เราจะใช้ Music Marketing ซึ่งเราอยากได้เพลงที่ฟังง่าย เข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นอุ่นใจเหมือนแบบอารมณ์เพลงคนบ้านเดียวกันเนาะเออประมาณนั้น
แน่นอนว่าพอเปิดร้านอย่างเป็นทางการแล้วอยากจะนำเสนอเมนูอะไรเป็นพิเศษให้สำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าอยากทานอาหารอีสานแล้วต้องมาทานที่นี่อะคะ
ก็เป็นเมนูตำเป็นเมนูตำเมนูยำนะคะที่ที่อยากจะให้มาทานก็คือไฮไลท์ก็คือตำจู๋จี๋ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างตำหอยแครงผสมกับไส้กรอกอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีเมนูหลายๆอย่างที่มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบอาหารอีสานพวกเมนูหม้อไฟอ่าเมนูมาม่าจู๋จี๋มาม่าหม้อเดือดอะไรเงี้ยค่ะก็ยำก็อร่อยแล้วก็มีพวกเมี่ยงต่างๆอะไรเงี้ยสำหรับคนรักสุขภาพก็คือสามารถมาทานที่นี่ได้
ค่ะ
ค่ะจริงๆในเรื่องของวัตถุดิบได้ข่าวว่าลงพื้นที่แล้วก็ค้นหากันเองเลยว่าแบบทั้งปลาร้าทั้งผักทั้งพริกอะไรอย่างเงี้ยเราลงพื้นที่กันเองเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราให้ความสำคัญเรื่องวัตถุดิบเพราะว่าเราอยากให้คนคนที่มาทานที่ร้านเราได้รับอ่าอาหารที่มีคุณภาพที่สุดเนาะอย่างเช่นปลาทูอย่างเงี้ยเราใช้เป็นปลาทูแม่กลองนะคะแล้วก็พวกอาหารซีฟูดอาหารทะเลต่างๆจะมาจากสุราษฎร์มะละกอก็จะเป็นมะละกอดำเนินอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำปลาร้าก็เป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็ผ่านการ test มาแล้วว่าอร่อยแล้วก็กลิ่นไม่แรงไม่คาวแล้วก็มั่นใจได้เลยว่ามาทานที่ร้านเราก็ไม่ท้องเสียแน่นอน
แน่นอนว่าพอหลังจากเปิดอ่าบริษัทจู๋จี๋ร่ำรวยหลังจากนี้ก็จะมีการวางแผนในเรื่องของธุรกิจในเรื่องการขายแฟรนไชส์หรือว่าการขยายในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
product เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็อ่าจูอ่าร้านตำจู๋จี๋เนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะมีขายแฟรนไชส์นะคะแต่ว่าณตอนนี้เราอยากทำสาขาที่คือตั้งใจจะมีร้านของตัวเองเองเนี่ยสิบสาขาหมายถึงว่าเราก็จะเปิดในปั๊มเนี่ยค่ะสิบสาขาแล้วก็อยากอ่าเขาเรียกอะไรวิเคราะห์เรื่องของเมนูอาหารที่ถูกใจมากที่สุดแล้วก็เรื่องของอ่าการบริการการจัดการเนี่ยนะคะเพราะว่าการที่แฟรนไชส์เนี่ยมันจะเติบโตเนี่ยคือการบริการการอ่าการบริหารการจัดการเนี่ยสำคัญมากซึ่งเราให้ความสำคัญกับตรงนี้ค่ะ
ค่ะอย่างน้ำตาลวันนี้เป็นยังไงบ้างมาชิมเมนูอร่อยแล้วก็มีการตำส้มตำด้วย
ก็ก็อ่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะที่ที่ชอบมากเหมือนกันที่อ่าร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นคนชอบกินส้มตำอยู่แล้วด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ฝนกับพี่ด้วยนะคะก็คือร้านส้มตำเนาะทุกคนก็คิดอยู่แล้วว่ามันเป็นร้านที่ทุกคนต้องมาแบบสังสรรค์หรือว่ากินกันแบบชิลกันเมาท์มอยกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อ่ะจีน่าล่ะคะ
จีน่าค่ะ
เออหนูว่าร้านส้มตำอะค่ะมันได้ถึงคราวหนูแล้วเนาะ <laughs> ร้านส้มตำอะมันมันได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็เออมันได้หมดอะมาตั้งแต่ครอบครัวเพื่อนหรือว่าจะแฟนหรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดค่ะแล้วก็อยากให้มาลองมาชิมกันเพราะว่าอร่อยจริงแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ทานปลาร้าแนะนำเลยว่าให้มาลองของที่นี่ก่อนเพราะว่าจะติดใจแน่นอน
ค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆนะคะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ขอหุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะให้ฝากหน่อยค่ะเชิญชวนเราตั้งกันอยู่ที่ไหนใครจะมาทานมายังไงได้บ้างแล้วก็เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีการขยายความอร่อยไปทั่วประเทศในเรื่องของน้ำพริกที่เราจะส่งไปทั่วประเทศเลยให้พูดตรงนี้หน่อยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะตำจู๋จี๋สาขาแรกนะคะอยู่ในปั๊มปตทศรีนครินทร์ร่มร่มเกล้าฝั่งขาเข้าเมืองนะคะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีขยายสาขาไปอีกแล้วก็มี Product ออกมาแล้วก็ฝากร้านอาหารอื่นๆด้วยนะคะมีเตี๋ยวตุ๋นขุนพลนะคะแล้วก็มีร้านไก่ทอดเดชาซึ่งเราเราก็มีธุรกิจอันนั้นด้วยค่ะ
ก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะคุยกับเราหรืออยากจะทำธุรกิจกับเราก็สามารถอ่า add เข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ แอดจูจีคือ J U U J E E หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง อ่า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หรือว่าใน Facebook จู๋จี๋ร่ำรวยได้เลยค่ะตอนนี้ก็คือมาคุยกันก่อนถ้าทัศนคติตรงกันหรือว่าอ่ามีรักธุรกิจอาหารเหมือนกันก็คือเราจะได้ไปด้วยกันรวยด้วยกันขอบคุณค่ะ
โอ